เฮ้ยเพื่อนวันนี้แม่ง
เครียดอะ
เครียดว่ะ แม่งคนซื้อยาคนเก่าแม่ง ไม่ขายกูแล้ววะ
ทำไมวะ
ไม่รู้แม่งแม่งบอกว่าของเราอะแพงไปว่ะ
แพงไปเหรอวะมันแพงไหนวะก็ขายถูก ถูกจะตายวะ
เออกูว่ากันแหละ
อย่าเครียดเว้ยอย่าเครียด อย่าเครียดเลยเพื่อน
กูไม่เครียดอะไรกูก็หาหาอยู่แต่กูก็เซ็งว่ากูไม่มีรายได้แล้วเนี่ย
อืมไม่เป็นไรเว้ยเพื่อน
แม่งแม่งเครียดเครียดงี้พากูไปดื่มหน่อยดิ
เดี๋ยวค่อยหาหาใหม่ก็ได้ ไปไปไป
ไป
ไปร้านไหนอะเพื่อนร้านเดิมปะวะ
ร้านเดิมเลยเพื่อน
ไปไปไป
อ่ะ แม่งรถกูก็ยังผ่อนไม่หมด
อืม
โคตรเซ็งอะแม่งเลย แล้วแม่งบอกจะแจ้งอุ๊ย แม่งชนกูอะ
ใครวะ เฮ้ยไม่ไม่เป็นไรเพื่อนมามามา
มึง มึงชนกันเองทำไมเนี่ย แม่งเอ้ย กูเซ็งกับมึงจริงเลยอวดขับรถก็เต็มถนนแล้วแม่งยังมาชนเพื่อนอีก ดีนะกูไม่เป็นไรมาก ยังพอไหวอยู่ ไป ดื่มมันดีกว่า วิ่งเลย
เอ้ยใครมาวะน้องใครมาวะ
ใครเขานั่งสองคนวะน่ะหน้าตาแม่งน่ากวนตีนชิบหายวะ
เออเมื่อกี้แม่งมองหน้าด้วยเมื่อกี้
เอ้ยมันตุบซิบเพี้ยอะไรกันวะ
ปล่อยแม่งเถอะเราดื่มมันก่อนดีกว่าเดี๋ยวเราจะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เศร้าเอา
ได้เลยเพื่อนเออเออดื่มดื่มดื่ม
ไอ้เฮียนี่ ที่เยี่ยวไม่มีเยี่ยวเยี่ยวหน้าร้านเดี๋ยวก่อน
โอ้ย
อ๋อ
เอ้ยกูว่าเราไปนั่งโต๊ะหลังแม่งดีกว่าเผื่อจะได้มีมีเรื่องกันหน้ามันไปเพื่อน
รู้สึกชุ่มคอว่ะ ไปเลยปะ
กูว่างานเนี่ยมีเฮแน่เลยเนาะ
ไอ้อ้วนมา
มีเฮแน่ๆเนาะ
แม่ง ไม่ไหวกับแม่งละ
แม่งมองหน้าวะ เอาแม่งเลยปะล่ะ
เอ้ยมึงมาวะ
มึงมีอะไรกับกูปะวะ
เอาป่ะ
เฮ้ยเอาเปล่า
อะไรพอใจปะล่ะ พอใจปะล่ะเอาปะล่ะ
เฮ้ยมึงลงมาข้างบนดิมึงอย่าไปสู้บนโต๊ะดิมึงแม่งหมาว่ะ
เออหมาว่ะลงมาดิวะโอ้โห
โธ่เด็กไอ้อ้วนเอ้ย ไอ้เหี้ย
ไม่กล้าว่ะ เอาปะล่ะ เฮ้ยไอ้นี่นี่หว่าจำได้แล้ว
ไอ้เชี่ยอ้วนไอ้สัตว์
ที่แม่งเอาวิดแบนเราไปเว้ย
เป็นมวยด้วยวะ
เออ
ที่มันเอาวิดแบนเราไปอ่ะ
โอ๊ย แม่งต่อยกูปิวเลยว่ะ
เอาแม่งเด็
แม่งกูกะไม่อยากจะมาเครียดแล้วนะ
เฮ้ย เฮ้ยแม่งมีปืนว่ะ
เฮ้ยแม่งเอาปืนออกมาเฮ้ยหนีดิรออะไรอ่ะ
เฮ้ย หนี หนีก่อนเว้ยเฮ้ยแม่งเอาปืนมาเว้ย
วิ่งวิ่ง
ฝ่าไว้ก่อน
ฝ่าไว้ก่อนเถอะพวกมึงอ่ะ
ฝ่าไว้ก่อนเถอะ
โถ่ไอ้พวกกระจอก
มาเว้ย
ไอ้พวกกระจอกไปไหนอะไอ้พวกกระจอก
เฮ้ยยางกูแตกยางกูแตก โอ้ย
ไอ้พวกกระจอก
ไปเว้ยไปเว้ย ไปเว้ยโอ้โห ฝ่าไว้ก่อนเถอะ
เฮ้ยพากูไปป่า
โธ่
แม่งโดน
ยางก่อน
นึกว่าเจ๋ง
ฝ่าไว้ก่อนเถอะพวกมึงอ่ะ